คนพวกนี้จะเข้ามาในช่วงที่พวกเรากำลังเจอปัญหาชีวิต เช่นเรามีเรื่องที่กำลังหนักใจ เรามีเรื่องที่ต้องใช้เงิน เรามีความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรต่างๆไอ้คนพวกนี้มันจะเข้ามาในช่วงเวลานี้เป๊ะเลยนะครับ มันเหมือนดวงนะครับ เราเนี่ยเหมือน หนีเสือป่าจระเข้ กำลังปวดหัวกำลังหาทางแก้กำลังกุ้ม คิดว่าอยากจะได้คนมาให้คำปรึกษามาช่วย แต่ไอ้พวกนี้มันก็จะมาในเวลาที่เรากำลังอ่อนแอกำลังต้องการใครสักคน เพราะฉะนั้น ผมอยากจะบอกนะครับ ถ้าใครก็ตามที่เราไม่เคยรู้จัก และเข้ามาในช่วงเวลาที่เรากำลังเจอปัญหาชีวิต และเรากำลังที่ต้องการคนช่วยเหลือเนี่ย ถ้ามีใครยื่นมือเข้ามาช่วย โดยที่เราไม่ได้รู้ลึกตื้นหนาบางของคนพวกนี้ อย่ารีบในการที่จะรับความช่วยเหลือจากคนพวกนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็นั่งอยู่ภายในโคกหนองนานะครับ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับเพราะว่าฝนไม่ตกนะครับ แต่ก็อาศัยลมที่พัดเอาไอน้ำนะครับ จากบ่อน้ำขึ้นมาก็ค่อนข้างที่จะไม่ร้อนเท่าที่ควรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมอยากที่จะให้ผมช่วยให้คำแนะนำนะครับช่วยให้ มุมมองช่วยให้ความคิด ในปัจจุบันนี้นะครับมีข่าวเรื่องของการต้มตุ๋นหลอกลวงเนี่ยเยอะมากนะครับ ทำไมเรื่องราวเหล่านี้ไม่หมดไม่สิ้นสักทีอยากที่จะให้ผมช่วยให้คำแนะนำช่วยวิเคราะห์เพื่อที่จะได้ห่างไกลจากเรื่องราวต่างๆนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีที่พวกเราควรที่จะเตือนสติตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ วันนี้ผมอยากจะพูดให้พวกเราฟังในเรื่องของภาพรวมทั้งหมดนะครับ ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยวันนี้ ถ้ายังปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอยู่ มันไม่ส่งผลดีต่อการใช้ชีวิตของพวกเรานะครับ พวกเราได้ยินข่าวๆนะครับมีการแอบอ้าง สารพัดแอบอ้างนะครับไฮโซเก๊ หมูปลอมอะไรต่างๆหมูกรอบอะไรต่างๆนะครับ มีการกระโดดตึกมีอะไรสารพัดนะครับ มีผู้หญิงเนี่ยถูกหลอกเป็นจำนวนมาก โดยมีการ แต่งกายเลียนแบบนะครับแอบอ้างสารพัดนะครับ ทำลายปลอม ส่งข้อความข่มขู่อะไรสารพัด คบผู้หญิง หลายคนมากนะครับ ผู้หญิงแต่ละคนที่มาคบก็ เสียเงินเสียทองไปเป็นจำนวนมาก เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยวันนี้ผมอยากที่จะแจ้งเตือนไปถึงพี่น้องประชาชน พวกเราเองก็ไม่คาดคิดไม่คาดฝันครับว่าเรื่องราวต่างๆการฉ้อโกงการหลอกลวงอะไรมันจะมีแบบนี้ในสังคมไทย ถามว่าผมเคยเจอเรื่องราวเหล่านี้มาไหมนะครับผมก็เคยเจอมาหลายๆเรื่องราวที่ พี่น้องประชาชนคนไทย ได้ประสบพบเจอเพราะฉะนั้นบางอย่างผมมีประสบการณ์ตรงเพราะฉะนั้นผมก็จะสามารถเล่าให้ฟังได้ ด้วยการที่พวกเราก็คิดว่าโลกมันสมัยใหม่มันทันสมัยแล้วมันไม่น่าที่จะมีคนมา ตุนมาหลอกลวงมาอ้างตัวเป็นไฮโซบ้างอ้างตัวมีตำแหน่งใหญ่โต ใส่ชุดอะไรสารพัดนะครับ แต่พวกเราเชื่อไหมครับ คนที่ยังทำตัวเป็นมิจฉาชีพ ยังคอยที่จะหลอกลวงคนอื่นเนี่ย มันไม่ได้หมดไปจากสังคมไทยเลย แต่มันกลับสามารถต้มตุ๋นหลอกลวงได้มากยิ่งกว่าเดิม สามารถที่จะทำให้คนอื่นคอยตามสามารถที่จะ บังคับขู่เข็น ให้คนอื่นต้องทำตามที่มันต้องการได้ เพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อที่พวกเราจะได้ห่างไกลจากคนที่เป็นมิจฉาชีพเหล่านี้ผมขอเตือนไปถึงพวกเรา หนึ่งอย่ามองคนด้วยหน้าตา อย่ามองคนด้วยฐานะ อย่ามองคนด้วยการแต่งกายอย่ามองคนด้วยการศึกษาอย่ามองคนด้วยเพียงคำพูด แต่ทุกอย่าง เราจะต้องมองจากความเป็นจริง มองจากความเป็นจริงคืออะไรครับ ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ย มันสามารถย้อนกลับไปได้ไหม สิ่งที่พูดมาเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหม ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติว่าแอบอ้างว่ารู้จักคนนู้นคนนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เราขอไปพบไอ้บุคคลที่มันอ้างถึงเนี่ย ไม่ว่าจะไปสนทนาด้วยไปกินข้าวไปเยี่ยมเนี่ย พวกเราไปเลยครับ ไปให้เห็นกับตาว่าไอ้สิ่งที่มันอ้างเนี่ยมันใช่เรื่องจริงไหม หรือจะมาเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทองที่ยกให้นะครับ พวกเรา เอาไปทดสอบเลย สมมุติว่าให้เพชรให้ทองให้นาฬิกาเนี่ย พวกเราไปให้ร้านตีเลยครับ ประเมินราคาเลยว่าของจริงหรือของปลอม มันจะได้ไม่ต้องถลำลึกและไปไกลจนกระทั่ง กูไม่กลับเอาคืนไม่ได้ บางคนก็เอาบัญชีธนาคาร มันหลอกว่ามีเงินเท่านู้นเท่านี้นะครับ เราลองเช็คเลยครับ โอนกันเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาให้มันกดให้ดูเลย ไม่ต้องมาเอาหลักฐานใน statement อะไรหรอกครับเพราะทุกวันนี้บัญชีธนาคารเนี่ยมันอยู่ในแอปพลิเคชันเพราะฉะนั้นน่ะ แค่คุณกดโทรศัพท์มามันก็เห็นแล้วบัญชีเงินของคุณเนี่ยมีรายได้อยู่เท่าไหร่ ตอนนี้เงินในบัญชีมีกี่บาทมันรู้หมดครับ ไอ้ที่จะเอาเอกสารมาโชว์น่ะผมว่ามันล้าสมัยไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ เสร็จแล้วถ้ามีรูปอะไรที่ ไปถ่ายมาแต่งกายเลียนแบบ หรือว่าแอบอ้าง อะไรต่างๆนี้นะครับ พวกเราก็ลองเอาชื่อเอานามสกุลเนี่ย เข้า Google แล้วก็ลองไป search ดูครับ ถ้า search ยังไงก็ไม่มีเนี่ย มันต้อง ตั้ง ข้อสังเกตแล้วนะครับ ในโลกนี้นะครับบอกตรงๆถ้าไม่ใช่คนทำผิดเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เป็นความลับหรอกครับ แต่ถ้าคนไหนที่มันเป็นคนทำผิดเป็นมิจฉาชีพเนี่ย ทุกอย่างมันจะเป็นความลับหมดเช่นบอกหน้าที่การงานไม่ได้บอกตำแหน่งไม่ได้ เป็น อะไรล่ะ คนทำงานทางลับเป็นข้าราชการสายลับอะไรต่างๆ ผมว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ต่อให้คุณจะทำงานตำแหน่งไหนเป็นข้าราชการในประเทศไทยเนี่ย มันจะต้องมีการตรวจสอบได้อย่างแน่นอน หรือถ้าเราอยากจะรู้ว่าคนที่เรากำลังคบอยู่เนี่ย มีตัวตนจริงหรือไม่เราก็เอาบัตรประชาชน ไปตรวจสอบเลยครับ ไปเช็คเลยผมว่า หน่วยงานของรัฐเช่นหน่วยทะเบียนราษฎร์เนี่ยที่อำเภอเนี่ยเขาก็คงให้ตรวจสอบครับ วันนี้นะครับ ผมไม่อยากให้พวกเรา ไป คบหรือไปตัดสินใจที่จะไว้เนื้อเชื่อใจคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย เราไม่รู้แม้กระทั่งบ้านเขาอยู่ไหนพ่อแม่เขาเป็นใคร คือ background เขาเนี่ยเราไม่รู้จักเลย ผมไม่อยากให้พวกเราไปเปิดรับเข้ามาครับ ผมก็เคยเจอปัญหาจากคนเหล่านี้ เพราะฉะนั้นผมอยากจะเตือนไปถึงทุกๆคน บางครั้งเนี่ยการที่เราไว้ใจการที่เราเชื่อใจ เพราะเราก็ไม่ได้คิดว่าคนเนี่ยจะมาทำชั่ว เราก็คิดว่าคนที่คุยกับเราเนี่ยมันเป็นคนดี อะไรก็ตามเราสามารถช่วยเหลือได้เราก็ช่วย แต่หารู้ไหมครับ คนที่มันชั่วคนที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยผลสุดท้ายมันก็ทำร้ายเราจริงๆ วันนี้มันถึงเวลาแล้วที่ คนที่มารู้จักกับเราโดยที่ไม่รู้จักที่มาที่ไป ผมเตือนไปถึงทุกๆคน อย่าชะล่าใจ อย่าใจเย็น วันนี้ เราต้องตรวจสอบครับ ยิ่งอะไรที่คุยโวโอ้อวด เราต้องเห็นกับตา แล้วก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับ ผมบอกเลยนะครับ หลายๆคนไปกลัวพวกคนเลวหรือคนไม่ดีนะครับ พวกคนไม่ดีเนี่ยมันต้องกลัวคนดี เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ทำผิดไม่ได้ทำอะไรที่มัน ทำสิ่งที่เสี่ยงต่อคุกเสี่ยงตารางเนี่ย เราอย่าไปยอมจำนนกับคนพวกนี้ เพราะคนพวกนี้นะครับที่เป็นมิจฉาชีพเหล่านี้หรือมาหลอกลวงมาต้มคนอื่นเนี่ย มันจะพยายามว่ามันมีทนายในมือ มันมีนักกฎหมายในมือ มันมีตำรวจ มันจะพยายามใช้คดีเนี่ยมาบีบเรา ยิ่งใครก็ตามที่ใช้เรื่องคดีใช้เรื่องกฎหมายมาเล่นงานเรานะครับ ให้มองเลยว่าคนเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นมิจฉาชีพ เพราะคนดีๆไม่มีใครหรอกครับ เขาจะมาเอาคดีมาเล่นงานคนอื่น มายัดใส่คนอื่น มีแต่คนชั่วคนที่เป็นมิจฉาชีพเท่านั้น ที่เคยใช้ขบวนการเหล่านี้ในการต้มตุ๋นหลอกลวงและทำร้ายคนอื่น เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ได้ทำผิด เรายืนการไปเลย ตาต่อตาฟันต่อฟันกับคนพวกนี้เลยครับ อย่าให้คนพวกนี้กำแหง อย่าให้คนพวกนี้ ทำกับเราได้ เพราะถ้ามันทำกับเราได้ มันจะไปทำกับคนอื่นอีก ผมบอกไปถึงพวกเรานะครับ ถ้ามีใครก็ตามมาชวนให้เราทำเรื่องแย่ๆ มาทำเรื่องที่มันไม่ดี มาทำผิด เราอย่าไปไว้ใจเลย คนที่ทำไม่ดีแล้วมาบอกให้เราทำเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะโยนความผิดให้เรา พอถึงวันที่มัน ต้องชิ่งอยากเราเนี่ย มันจะโยนเลยว่าเราเป็นคนทำ เพราะฉะนั้นพวกเราอย่าไปไว้ใจ คนที่เราไม่รู้จักที่มาที่ไปเนี่ย เห็นเพียงแค่เขาให้ทรัพย์สินเงินทอง เห็นเพียงแค่การแต่งกาย เห็นคำพูด เห็นแล้วภูมิฐาน เห็นแล้วดูน่าเชื่อถือ แล้วเราก็ไปไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยนะครับ มันจะสร้างความชิบหายให้เราในภายหลัง และสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะครับ ผมมองดูแล้วคนพวกนี้จะเข้ามาในช่วงที่พวกเรากำลังเจอปัญหาชีวิต เช่นเรามีเรื่องที่กำลังหนักใจ เรามีเรื่องที่ต้องใช้เงิน เรามีความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรต่างๆไอ้คนพวกนี้มันจะเข้ามาในช่วงเวลานี้เป๊ะเลยนะครับ มันเหมือนดวงนะครับ เราเนี่ยเหมือน หนีเสือป่าจระเข้ กำลังปวดหัวกำลังหาทางแก้กำลังกุ้ม คิดว่าอยากจะได้คนมาให้คำปรึกษามาช่วย แต่ไอ้พวกนี้มันก็จะมาในเวลาที่เรากำลังอ่อนแอกำลังต้องการใครสักคน เพราะฉะนั้น ผมอยากจะบอกนะครับ ถ้าใครก็ตามที่เราไม่เคยรู้จัก และเข้ามาในช่วงเวลาที่เรากำลังเจอปัญหาชีวิต และเรากำลังที่ต้องการคนช่วยเหลือเนี่ย ถ้ามีใครยื่นมือเข้ามาช่วยโดยที่เราไม่ได้รู้ลึกตื้นหนาบางของคนพวกนี้ อย่ารีบในการที่จะรับความช่วยเหลือจากคนพวกนี้ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วคุณจะตกเป็นเครื่องมือของคนเหล่านี้ ยกตัวอย่างเช่นคุณกำลังต้องการเงินเพื่อไปใช้หนี้ และก็มีคนเสนอตัวว่า ให้เงินคุณเพื่อไปเคลียร์หนี้ ผมคิดว่าหลายหลายคนหลังจากที่ได้รับเงินมาหรือได้รับความช่วยเหลือแล้ว กลับตกเป็นทาสของคนพวกนี้ครับ เพราะนี่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทย เพราะฉะนั้นมิจฉาชีพเนี่ย มันจะรู้จังหวะที่จะเข้ามาหาคน มันจะรู้วิธีทำอย่างไรก็ได้ที่ให้เราเนี่ยต้องอยู่ภายใต้อานัตของมัน มันเหมือนมันกดปุ่มกับเราได้ แต่ทุกเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้าเราไปสืบสาวเราเรื่องไม่เคยมีเรื่องจริงเลยจากคนเหล่านี้ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะมาช่วยพี่น้องประชาชนคนไทยในการเตือนภัย ในการที่จะทำให้พวกเราห่างไกลจาก อันตรายจากเหล่ามิจฉาชีพผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีที่มีประโยชน์นะครับและผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ